ให้ทัศนะว่าโทมัสทูเคิลวางแท็กติกได้ดี อาจจะเพราะเขาจับความไม่ปกติจากคอนเต้ได้ในเกมที่พบกับสเปอร์ในคาราบาวครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆนะฮะก็อยากให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็อายุยังไม่เยอะด้วยก็คือนิคลาสซูเล่นะฮะคาดว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายให้ลียงครับในการดึงตัวเอเมอร์สันพาเมรี่กลับมาจากการยืมตัวก่อนจะพิจารณาทางเลือกอื่นๆหากไม่สำเร็จนะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจตลาดซื้อขายนักเตะก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาสายหน่อยนะฮะ สงสัยจะเพลิดเพลินกับชัยชนะจัดไปนิดนึงนะครับ โอ้โห ก็เลยมาซะช้าเลยยังไงแฟนสิงห์บลูที่รอข่าวในช่วงของ Blues Today ก็ขออนุญาตขออภัยนิดนึงมาช้าหน่อยแต่ก็ยังอัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้นะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Celerio ลองไปดูกันได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะฮะ ใครที่ไม่ได้ดูรายการสิงห์ World of Football Guru Live เมื่อวานไปดูย้อนหลังกันได้นะครับแหมเมื่อวานสนุกสนานกันเลยทั้งผมทั้งโบ๊ทแล้วก็ทั้งตูเต้มาวิเคราะห์หลังเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อ่ะข่าวนี้ที่นำมาฝากกันวันอังคาร 25 มกราคมก็ถือว่ามีมาพอสมควรเลยนะครับ เรื่องวันที่เรื่องแรกครับนิซ่าคินเซล่าจาก go.com ครับให้ทัศนะว่าโทมัสทูเคิลวางแท็กติกได้ดี อาจจะเพราะเขาจับความไม่ปกติจากคอนเต้ได้ในเกมที่พบกับสเปอร์ในคาราบาวครับว่าสเปอร์มีจุดอ่อนที่เชลซีจะโจมตีได้เนื่องจากสเปอร์พยายามหาวิธีหยุดยั้งเกมรุกของเชลซีทำให้ทูเคิลค้นพบวิธีโจมตีของพวกเขาจนเจอนะครับซึ่งจริงๆถ้าเราเห็นจากแท็กติกของโทมัสทูเคิลใน 2-3 เกมที่ผ่านมาแล้วก็พุ่งตรงอย่างที่ผมวิจารณ์ใน ไม่ว่าจะหลังเกมหรือว่าจะในสิงห์ World of Football Guru Live เนี่ยสเปอร์มีจุดอ่อนนะครับแล้วแก้ไม่หายทั้ง 3 เกมนี่เหมือนกันหมดนะครับว่าเฮ้ยบอลจากแนวลึกของเปียร์มิลฮอยเบิร์กถ้า ไม่สามารถที่จะปิด กลางของเชลซีได้หรือกลางของเชลซีไปบีบเขาคนเดียวเนี่ยสเปอร์ก็เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองผมว่าทูเคิลมองเห็นจุดอ่อนของสเปอร์ซึ่งผมเชื่อว่า ซัมเมอร์คอนเต้เสริมทัพเยอะแน่ครับเพื่อพยายามจะปิดตรงนี้นะครับนอกจากนี้ครับมีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมว่าคาดว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายให้ลียงครับในการดึงตัวเอเมอร์สันพาเมรี่กลับมาจากการยืมตัวก่อนจะพิจารณาทางเลือกอื่นๆหากไม่สำเร็จนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟุตบอลลอนดอนนะฮะถ้าจำกันได้ข้อเสนอล่าสุดคือ4ล้านยูโรนะครับในการดึงตัวกลับเอาตรงฮะถ้าถึง5ล้านยูโรนะก็ ไม่ต้องไปไอ้นี่แหละครับผมว่าลองไปหาตัวอื่นดีกว่านะครับดีไม่ดีไปยืมนักเตะคนอื่นมาเนี่ยนอกจากจะได้มิติใหม่แล้วเนี่ยค่าตัวไม่ต่างกันด้วยครับผมเชื่อว่าเงินยืมเนี่ยประมาณ5ล้านยูโร6ล้านยูโรลองไปหายืมตัวอื่นดีกว่านะฮะขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์จะเล่นในซีซั่นนี้นะครับที่เล่นมาเนี่ยโหลงเล่นมากที่สุดเลยในทีมเชลซีและตอนนี้เขาก็ใช้เวลาช่วงพักเบรกครับบินไปช่วยงานการกุศลที่ประเทศเซียร่าลีโอนนะครับก็ประเทศนี้เป็นบ้านเกิดของคุณแม่เขาแล้วก็เขาได้พักผ่อนนะครับนักเตะเชลซีนี่ได้พักผ่อนนะครับ เขาเดินทางไปเพื่อไปเหมือนกับไปงานการกุศลแล้วก็ไปเปิดมูลนิธิของเขาด้วยนะครับสำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ให้แกพักบ้างครับแกเล่นทุกเกมเลยนะครับเป็นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับรูดิเกอร์เลยนะครับขณะที่คารามาซันโอดอยเนี่ยก็ทวีตว่าตัวเองบินไปที่กาน่าเพื่อพักผ่อนในช่วงนี้สังเกตดีๆนะฮะผมลงข่าวใน Facebook สังเกตให้ดีว่า คารามาซันโอดอยเนี่ยกลับกาน่าบ่อยมากๆนะครับก่อนหน้า นี้เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยโอดอยได้รับเชิญจากประธานาธิบดีของกาน่าผมเชื่อเลยครับว่าโอดอยเนี่ยสุดท้ายเขาเลือกเล่นกับทีมชาติกาน่าแน่นอนครับดูแล้วถ้าไปบ่อยขนาดนี้แล้วเซาเกตก็ยังไม่เรียกแกติดทีมชาติสักทีครับดูเหมือนว่าคือถามว่ากับทีมชาติอังกฤษเนี่ยแกก็เล่นได้นะครับส่วนทีมชาติกาน่าเหมือนเขาให้เกียรติ โอดอยนะครับคุณคิดดูประธานาธิบดีต้อนรับบุกไปถึงทำเนียบอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าโอดอยมีใจกับทีมชาติกาน่าแน่ๆแล้วถ้ากาน่าเรียกแกติดทีมชาติอีกเนี่ยผมเรียกแกไปอีกเนี่ยผมว่าแกเล่นให้แน่นอนเนี่ยอย่างฟุตบอลคัพออฟเนชั่นดีนะกาน่าตกรอบไปแล้วอ่ะถ้าไม่งั้นเนี่ยกาน่าเรียกแกไปเนี่ยแกไปแน่นะครับดูทรงแล้วนะสำหรับทางคาราบาซันโอดอยนะครับขณะที่อดัมนิวสันรายงานครับว่า แม้จะเหลือเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียวก่อนตลาดจะปิดแต่แฟนบอลไม่ควรคาดหวังเชลซีจะเร่งรีบดึงตัวใครเข้ามาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าบุคลิกของเชลซีเนี่ยในช่วงมกราคมเนี่ยต้องแบบประมาณสัก29 30 31ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะฉะนั้นแฟนเชลซีก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะฮะในช่วงของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมเพราะถ้าดูจาก timing ตรงนี้เนี่ยก่อนจะเรียกว่าเดี๋ยวจะมีเบรกทีมชาติด้วยนะครับในช่วงกุมภาพันธ์แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่นักเตะ กลับมานะครับเราอาจจะได้เห็นรีซเจมกลับมาหรือคนอื่นๆที่เจ็บมาอย่างเทรเวอร์ชาโลบากลับมาเป็นตัวสำรองแล้วมันก็เป็นไปได้ว่าโทมัสทูเคิลอาจจะไม่เสริมทัพก็ได้นะครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆนะฮะก็อยากให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็อายุยังไม่เยอะด้วยก็คือนิคลาสซูเล่นะฮะโรมาโน่รายงานครับว่านิคลาสซูเล่เตรียมย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีเอเย่นในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับหลังจากที่สัญญาที่บาเยิร์นมิวนิกมอบให้ทางนิคลาสซูเล่ปฏิเสธนะครับโดยบาเยิร์นเองก็จับตามองอันเดรสคริสเตนเซนซึ่งมีแนวโน้มจะย้ายออกจากเชลซีเช่นกันนะครับซึ่งซูเล่เนี่ยคือถ้าเป็นปราการหลังดีกรีทีมชาติเยอรมันเนี่ยเชลซีน่าจะลองยื่นข้อเสนอเหมือนกันนะครับเพราะว่า1เลยคือฟรีด้วย2ถึงแม้ว่าหลายคนจะกังวลว่าซูเล่จะช้าหรือเปล่าแต่ว่าแหมมันก็ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับแล้วที่สำคัญของฟรีด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยความที่โทมัสทูเคิลเป็นเยอรมันน่ะถ้าเขากริ้งกร้างไปหาทางซูเล่เนี่ยผมว่าเรามีโอกาสได้แน่นอนนะครับแล้วผมเชื่อว่าซูเล่ ยังไม่พิจารณาข้อเสนอของนิวคาสเซิลหรอกครับเขาสามารถเล่นทีมใหญ่ได้สบายๆเลยจริงๆเชลซีน่าลองเหมือนกันนะสำหรับนิคลาสซูเล่นะครับขณะที่ทรานเฟอร์โซนอ้างว่าเชลซีบาร์เซโลนาแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยให้ความสนใจตัวซูเล่นะครับหลังจากปฏิเสธสัญญามูลค่า10ล้านยูโรต่อปีที่บาเยิร์นเสนอให้และบอกว่าเขาไม่ต่อสัญญากับทีมเสือใต้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของซูเล่เนี่ยผมว่าเชลซีน่าจะเข้าไปแจมกับเขาบ้างนะครับนอกจากนี้ไซมอนฟิลิปครับยังรายงานว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของอุสมานเดมเบเล่ครับหลังจากนักเตะถูกบาร์เซโลนาแจ้งให้ย้ายทีมในเดือนมกราคมแต่การย้ายทีมน่าจะเป็นแค่การยืมตัวจนจบซีซั่น ในขณะที่เป้าหมายหลักของทูเคิลในเดือนนี้ก็คือการดึงตัววิงแบ็กซ้ายมาเสริมทีมนะครับซัมเมอร์นี่แกจะหมดสัญญาแล้วนะสำหรับทางเดมเบเล่นะครับซึ่งผมมองว่า ตัวนี้ยังไม่จำเป็นแล้วก็เชื่อว่าถ้าย้ายนี่จ่ายค่าเหนื่อยบานแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะได้ฟรีส่วนฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่าอุสมานเดมเบเล่เนี่ยไม่น่าจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีในเดือนนี้นะครับนอกเสียจากจะไม่มีออปชั่นที่เชลซีจะดึงตัวได้หรือหากมีนักเตะในแนวรุกของทีมเนี่ยย้ายออกไปซึ่งมันเป็นไปได้ยากครับไม่ว่าจะเป็นพูลิซิชโอดอยเมาส์ซีเย็กมันไม่ย้ายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเข้ามาเนี่ยเท่ากับเชลซีจะมีปีกในทีมถึง 6-7 คนมันเยอะเกินไปนะฮะอาจจะเป็นภาระด้วยซ้ำนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก Sky Sport ครับว่ามีแฟนบอล2คนถูกจับกุมตัวเรียบร้อยครับจากกรณีมีการปาของใส่รูดิเกอร์โดยในเกมล่าสุดนะฮะซึ่งเขาบอกว่ามาจากฝั่งทีมเยือนนะฮะของที่ปาลงมาเนี่ยเป็น ไฟแช็กแล้วก็ที่เปิดขวดนะครับโอ้ถ้าโดนหัวกระบาลนี่แตกแน่นอนนะฮะอันนี้ Sky Sport รายงานว่าโดนจับกุมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีรายงานจาก Footy Insider ครับเวสต์แฮมพร้อมฉกตัวอามาโดโบรยากองหน้าของทีมเชลซีในเดือนมกราคมนี้นะพร้อมที่จะปาดหน้าเซาแธมป์ตันนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าจำมาได้เวสต์แฮมกองหน้าเหลือแค่มิเคลอันโตนิโอเท่านั้นเองแล้วก็อามาโดโบรยาเนี่ยสัญญายังอยู่ในการยืมตัวกับเชลซีนะฮะถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยของโบรยานะครับถ้าเกิดแกจะไปเวสต์แฮมนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าวัตฟอร์ดปลดคาร์โลราเนรี่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแล้วครับหลังจากเรียกว่าเพิ่งมาคุมทัพได้เพียงแค่3เดือนครึ่งเท่านั้นนะครับนอกจากนี้โกยังรายงานครับว่าบาร์เซโลนาต้องการเซ็นสัญญากับนิคลาส ตาเคียฟิโกภายในเดือนมกราคมนี้ช่วงหลังฟอร์มตกครับเป็นตัวสำรองด้วยสำหรับแบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาค่าตัวเชื่อว่าไม่แพงครับดูแล้วอย่างที่เมื่อวานบอกไปประมาณ7ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้ข่าวจากโรมาโน่รายงานว่าเดนิส ซากาเรียครับคือเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ดอร์ทมุนด์ที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีมขณะที่แมนยูเนี่ยก็ติดตามมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์อยู่เหมือนกันครับแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนและทีมมีโอกาสได้ตัวนักเตะมากที่สุดคือยูเวนตุสนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับก็ สนใจนักเตะรายนี้อย่างซากาเรียเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่เรานำมาฝากกันส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้จะได้แบบฟังไปทีเดียวไหนๆมาสายแล้วขออนุญาตที่ใจนี่แล้วกันนะฮะก็ล่าสุดคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมปล่อยตัวอองโตนี่มาซิยาให้กับเซบีย่ายืมตัวไปใช้งานนะครับแล้วก็ทางด้านของวัตฟอร์ดเนี่ยหลังจากปลดราเนียรี่มีข่าวว่าเขาจะตั้งอดีตกุนซือของคริสตัลพาเลสนะครับรอยฮอดสันเข้ามาคุมทัพซึ่งรอยฮอดสันนี่ชำนาญเรื่องการพาทีมหนีตกชั้นนะครับแล้วก็ มีรายงานเพิ่มเติมครับเมื่อวานนี้มันมีเกมคัพออฟเนชั่นระหว่างแคเมรูนกับ ทีมโคโมรอสปรากฏว่านะครับก็ทางแคเมรูนชนะไปนะฮะหลังจากเหลือผู้เล่น10คนแต่มีเรื่องน่าเศร้าครับว่ามีแฟนบอลเนี่ยแย่งกันเพื่อจะดูเกมนี้นะครับเบียดกันเหยียบกันทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วถึง6คนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าในวงการฟุตบอลแอฟริกานะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนครับขออภัยที่มาสายจริงๆเพราะว่าโอ้โหช่วงนี้หลายงานจัดนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก